ดีครับสวัสดี เอฟ ซี เสี่ยนุ้ยครับ วันนี้ พามาดูทีมงาน เสี่ยวีระครับ โอ้โห เสี่ยวุฒิก็มา เอา โอ้ เป็นไงบ้างครับดิ รถเกี่ยว เดี๋ยวมาดูครับว่า เป็นยังไง โอ้ รถเกี่ยว ไวไฟจอมพลังครับ สภาพดินก็ตามนี้เลยครับดิ พอดี ติดต่อให้แมคโครมาลากครับ ครับสวัสดีครับ เป็นไรกันนี่ เอาพี่วุฒิก็มา พี่ จะไปไหนมานี่
มานี่แหละ
โอ้โห โอ้
ไงรถเกี่ยวอยู่ไหน
นู่นอยู่สองชั้นนู่น
ลมกี่รอบแล้ว
สี่ห้ารอบแล้วแหละ อือหือเดี๋ยว เสียจริงเอาเลยครับเลยครับ
งานเข้า
เป็นไงอ่ะเป็นไง
สู้ขาด
ลากมาจากนู่นเลยเหรอ
ลากเลยเอาตัวนี้สไลด์มาเลย
โอ้โห
เล่นสกี
โอ้ย พี่น้องลากมาจากนู่นแหละครับ เดี๋ยวมาดูครับ ไวไฟจอมพลัง เอาได้ทีมงานเสียวิระ ลงมือเองเลยครับ โคมาสุ พี ซี ร้อยหกสิบครับ นี่ลากเลย เอาจะลากไหวไหมเดี๋ยวมาดู <laughs> ลากมาจากนู่นเลยบ่
បាទនេះត្រេះ
โอ้โหนี่ครับโซ่ขาดบ่
បាទនេះនឹងគូมันដាច់រួចស្រែគូគេនោះហើយ
เออ
ចុះស្រែទឹកទៅបានមករ
เอายังไงก็สู้ๆครับ เดินข้างเดียว เอา ไป ไปแล้ว โอ้ย ลากไปเลยครับ โอ้ ดูครับผม เอาแบบนี้เลยครับ ไปไป เรียบร้อย นี่ครับ
ยิงรถลึกนะ
นี่
ปัญหารถลึกแล้วเออเนี่ยลูก
ของรถเครียดเลย ของผมก็ลั่นลั่นกันนะโซ่อะ
นี่เป็นไฟลั่นนี่แหละ
อืม
อีกห้าร้อยได้ครับได้ห้าไรเองครับปึ๊ดเลย
มันอาการลั่นก่อนใช่ไหม
ตึกตึกตึก
ลั่นแล้วรัดโซ่เปล่า
ใช่
ลั่นเขาไม่ให้รัดให้เป็นทำเป็นท้องช้างนะ
ไม่ มันมันโซ่มันเสียแล้ว รู้ว่ามันเสียแต่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนข้างนี้ข้างเดียว
อ๋อ ครั้งนี้โซ่ใหม่ใช่ไหม
อัดใหม่
อัดมาใหม่
เออดีใจ เหมือนไม่มีปัญหา
<laughs> โอ้โห
เหมือนไม่มีปัญหาครับแต่นี่นะฮะ
นี่ครับเอ่อ
โซ่เองเลยเนี่ย
เพิ่งลงได้ นี่ นี่ครับ อ่าฝากไปยัง
เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์
อ้าวสวัสดีครับ
ดีครับ
โอ้โหถ้าไม่ได้แมคโครเสียวีระมานี่งานนี้ไม่สำเร็จนะครับ ลากกันมาจากทางนู้นเลยครับพี่น้อง โอ้โห โอ้วันนี้มาหลายช่องเลยครับ เสียวุฒิ ก็มาเจแคทก็มาเสียวีระก็มาครับวันนี้ โอ้โห เรียกว่าลากกันมา จากทางนู้นเลยครับ นี่คือ อาการของโซ่ขาดนะครับ ถ้าโซ่ถ้าโซ่ขาดที่ปกติก็ไม่เท่าไหร่นะ
ใช่
อันนี้มาขาดตรงไหน ตรงน้ำพอดีเลยครับ
นี่เลยของแท้
นี่ เอาเดี๋ยวดึงโซ่ก่อน โอ้ฝากไปยังพี่น้องชาวรถเกี่ยวครับ โซ่ถ้า ถ้าถึงระยะแล้วก็ ต้องเปลี่ยนต้อง เช็คครับ นะอย่าปล่อยให้ ใช้งานไปครับ ของเราก็
จะไปวิ่งได้กันไหม
เริ่มที่จะต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะ อันนี้ใช้มากี่ปีโซ่ตัวนี้
สาม
สามปีแล้ว
สองปี เข้าปีที่สามแล้วนี่
อืม
โซ่ประมาณโอ้ โอ้เคยติ๊กเลย
ตัวจริง
เดี๋ยว <laughs> สลิงแหลมเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวใช้แมคโครลากไปเลยนะโซ่เนี่ย
đó đó tới cái đại đây rồi đó thầy cái cho cho bạn rung rung.
เดี๋ยวมาดูแมคโครครับ เอา เอ่อ เจ้าของแมคโครก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวต้องถ่าย เก็บงานนะครับ นี่ครับ แม่งานนี้ เสียวุฒิมาถึงที่ครับ เอาเดี๋ยวเราจะลากโซ่ครับเดี๋ยวคล้องสลิงก่อน ได้สลิงตัวใหญ่เลยครับ จะลาก
ดีได้หน่อยเกี่ยวครับ
เอาไปแล้ว <laughs> โอ้โห
ซากชิ้นส่วน โอ้ครับโซ่ครับโซ่วิ่งอยู่ไหนนี่
นี่เจ้าของรถยังขำอยู่นะเนี่ย
อย่าไปซีเรียสครับ
<laughs> อย่าซีเรียสนะ
จริงครับมัน
ของคู่กันนะ
มันเป็นปกติครับอย่าไปซีเรียส
มุดไปแล้ว โอ้โห แท็กใหม่วะเนี่ย ไปใหม่วะ
แปดปีแล้วครับไอเทคเนี่ย
ใบแท็กนี่นะ เอารถเกี่ยวหายไปไหนเห็นแต่แท็ก
อ่าขึ้นเกียร์ครับสไลด์เลย
เออมันจิตเลยเด้อ
เฮ้ยอัดเนี่ย
เอ๊ะ
เอล
ลากไปแล้วครับ
เอบุรีรัมย์ครับใครจะเลือกเอบุรีรัมย์ก็มาเนี่ยนะ
โอ้โห <laughs> เอาอย่างนี้เลยครับเอากันอย่างนี้เลยครับ
ดูครับ
นี่ครับเสียจริงเสียจิก
ไปเป็นลูกเลยอะไป
ลากไปแล้ว
ไปให้ให้ให้มือ
โอ้ เอากันอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวมาประเมินความเสียหายหน่อย ต้องทำอะไรบ้างเสีย โซ่โซ่ต้องเปลี่ยนใหม่ไหมเนี่ย
ซื้อใหม่เลยครับ
ซื้อใหม่เลยกี่บาทล่ะสี่สิบห้าข้อใช่ไหม
ราคามีหลายราคา หมื่นหมื่นปลายปลาย
เฮ้ยมีเหรอ
หมื่นปลายปลายถึงสองหมื่นปลายปลาย ตัวนี้
โอ้โหอันนี้นี่นี่นี่เจ้าของรถใช่ไหมเนี่ย
ครับนี่แม่ครับ
คุณแม่โอ้คุณแม่ นี่ครับ คุณแม่ลุยอย่างเดียวเลยครับนี่
เห็นไหม
มันติดเยอะนะเอาออกไปให้มันเบาหน่อย
โอ้โห ไม่เป็นไรคันนี้น่าจะเสร็จงวดไปแล้วมั้ง เสร็จยัง
ยังยังเดินนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
โอเคแล้วครับเคลียร์สบายสบาย
แล้วแล้วอีกคันอีกคันหนึ่งอ่ะคันนั้นอ่ะ
หายเรียบร้อยครับคันแคน
อ๋อ
ส่งไปที่พิษณุโลกแล้วครับ
มาดูครับ โอ้โห เครื่องเครื่องอะไรเนี่ยตัวนี้
หก เอ็ม หกหนึ่ง
เครื่องดิซูครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง เครื่องยนต์ตัวนี้นี่ ยังไม่มีโบนะโอ้ยลั่นทุ่งเลยครับ แบบนี้ลั่นทุ่งเลย นี่ ใช้แมคโครลากมาจาก ทุ่งนาครับดูดิ โอ้โหทั้งน้ำทั้งลมทั้งเลนเลยครับงานนี้ สุดจัดเลย ก็เป็นแค่โซ่ครับ จะเดินตัวอะไรก็ยังโอเคอยู่ยัง ยังได้อยู่นะ
ក្រាលបានមកគេចឹងណាយកទៅផ្ទះដល់លើបាន
เดี๋ยวจะไปลึก
ហ៎
ไม่ลากไปอีกป่ะพี่ไว้เนี่ย
ลากลากไปที่ที่
ទេបើយកអាសូឲ្យនាំអានោះមកក្រាលដាក់ឲ្យឃើញក៏ឡទៅ
เดี๋ยวลากไปอีก
នេះអញគេទៅវិញនឹងណាលើងបានតែ
โอ้ย ไปแล้วครับ ยังดีที่ว่า ดินฝั่งโน้นนี่ไม่ ไม่ลมครับเป็นดินแห้งครับ แต่ถ้าเป็นดินลมดินเลนเหมือนข้างฝั่งนี้นี่ แมคโครคงจะจะหมดสิทธิ์เลยครับ ไวไฟจอมพลังครับในเครือของเจ้าช้างไวไฟ โอ้ย ยิ่งลึกอะดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวสลออาบ้านพลือพังไปสลอเถอะฟังแบดเนาะ เบาเบาเบาเดี๋ยว ลึกเดี๋ยวเดี๋ยว มันลึกเพราะว่าไอ้คันนามัน ต้องแมคโครตั้งลำฝั่งนู้น บ้าน ชีวิตของเราก็ <laughs> โอ้ นี่ครับ โอ้ยถ้า ถ้าดินถ้าดินแบบนี้นะแมคโครมาไม่ได้เลยเนาะ
ជីកចេញឲ្យស្រាលតិចណាមិនជីកចេញតិច ឲ្យបាន
จะตะกายจะตะพุยเตอแม่
តែមិនជីកចេញទៅបានត្រូវមកមានទៅមិនទុកកាយចេញអាពីមុនមិនជីកចេញតិច ទៅមិន ពីមុនដែរ
เดี๋ยวให้ขุดคันนา เดี๋ยวไอ้
นานแล้ว
ติดไอ้คันนานี่แหละคันนานี่ก็เปื่อยๆดูดินข้างล่างสิ โอ้โห
បានជីមកណាបាទបានហើយនេះបានទៅជាបជាបនេះ
เอา พี่วีระไอ้นี่คันใหม่หรือเปล่าแมคโครคันนี้
อันนี้คันเก่า
คันเก่าคันใหม่ไปไหน
อันนี้ไปทำเปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนเปลี่ยนไป
เออ งานช้างเลยครับ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยวรุ่น เอ่อไวไฟจอมพลังครับ รุ่นเดียวกันกับรุ่นเงินมีแหละ เป็นรุ่นน้องของเจ้าช้างไวไฟ รุ่นกลาง
กระทรวงกระทรวงพัฒนา
ช่วงล่าง สี่สิบห้า เครื่องยนต์เอ่อมิซู โกยเลย อ่ะในระหว่างที่รอครับ คุณแม่ลุยเองเลย
เรื่องภาษาคือ นี่ต้องเอาอึ๊บเฮ้ยแต่เป็น
พูดรถได้ตรา
อ่ะมาดูเท่าแก่บ้างเนี่ยลุยเองเลยเนี่ย โอ้
เดินในนอน ในนอนนี่คือ นี่ของรถมาดู
ตอนนี้ก็ทุกสายตานะครับก็ลุ้นกัน อยากให้รถขึ้นไวๆครับจะได้ลงงานต่อ เพราะว่า สองวันแล้วน่าจะสองวันแล้วแหละ ดูครับคุณแม่ เจ้าของรถครับ แมคโครไม่ต้องครับ เสียมอย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวตอนนี้แมคโครก็ ขึ้นคอมแล้วครับขึ้นคอมกันนาเลย เพราะว่า ระยะการดึงนี่ ฟรีล้อครับต้องคอมกันนาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะลากมา โอ้ยไปแล้วไป อ่ะตอนนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยน เปลี่ยนมุมนะครับเปลี่ยนมุมที่จะลากครับ
วันนี้เสี่ยวีระ ไม่ต้องมา มันจะลากยาวไปเลย
เอา เปิดคันนาแล้ว นี่คือสภาพ ตัวปัญหาครับ สงสัยจะต้องลากยาวแล้ว คันนาเปิดมากก็ไม่ดีนะเพราะว่า มันเป็นดินใหม่ครับ เปิดมากนี่ ก็ไหลไปเรื่อยนะครับ เอาเปลี่ยนแผนกันเล็กน้อยครับ เอาแมคโครอยู่ฝั่งโน้นครับเพราะว่า ดึงมาฝั่งนี้นี่ ดูท่าแล้ว คงจะไม่ไหวนะครับ
ไม่แต่ว่าถ้ารถบิ้วมาดี
เดี๋ยวให้แมคโครอยู่ฝั่งนู้นครับเดี๋ยวจะดึงเอ่อเรียกว่า ดึง แปดสิบองศา เพราะว่าทางนี้นี่อันตรายครับดึงไปกลัวรถจะพลิกคว่ำได้ครับ ต้องดึงฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวดูก่อน เอา ได้สลิงตัวใหญ่แล้วก็เรียกว่าปลอดภัยครับ เอา เตรียมพร้อมเสียวีระ อ้าวเปไปแล้วครับ สตาร์ทบิดล้อช่วยดิ เพราะบิดล้อไม่ได้เพราะว่า โอ้ย ถลายมาเลยครับ มีอย่างเดียวก็เอาสลิงมัดกับต้นไม้นะ รอลื่นเลยครับ เอาเดี๋ยวเปลี่ยนมุมดูก่อน เอาดึงเพิ่มอีกครับเอาไปแล้วไปไป
มันจะบิดมาทางนี้
มันบิดบิดแค่นี้แหละเดี๋ยวเราขึ้นแล้วเลย
ยาวยาวยาว
ไปแล้วไปแล้วไป สวย <laughs> ไถไปเลย ไถไป ต้องคุณรถไถไปเลยพี่น้อง เอาคันนี้ก็ขาย เสร็จฤดูกาลนี้ก่อนนะ สนใจก็ติดต่อได้ครับมาดู อ่ะครับผมก็ ถึงเวลาที่เรา
យល់ភ្លឺវាមិន เลยវា មួយណែ เลย មួយតាមភ្លឺ
จะต้องอำลาพาจากกันไปแล้วครับ นะ ก็วันนี้ก็
តែខាងភ្លឺ បាន ខាង ទៀត
สมควรเวลาครับผม เอามาให้เพื่อนๆได้ดูครับ
ចាវាមិនតា
ก็คงจะต้องลากไปแบบนี้แหละครับ เอาให้ถึงฝั่งถนนแล้วก็ค่อย วาง เอ่อ โซ่ตัวเดินนะครับ
វាមកចា
ตอนนี้ก็ทีมงานก็ต้องขุด ขุดเพื่อที่จะให้แกนมัน โล่งครับ ตัวช่วงล่าง
អាខាងនោះរឹងទៀតមែននៅខាងកងទៀតអាខាងទួន
เอาให้ถึงฝั่งล้อฝั่งนู้น
ว่าป้าคะแนนเรารึงเออពោះទេ
ครับ ก็คงจะต้องใช้เวลาหน่อยครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ
จ้า
ทีมงานบ้านเราครับ สู้ๆครับ ก็นี่ โอ้ยพี่
ดีนะมอเตอร์มันอยู่ตรง
เนาะ
คานพอดี ก็เลยว่าจะให้อยู่ตรงนั้นแล้วโอเค
อืม สู้ๆกันไปคันนี้ขายด้วยเปล่า
ขาย
เอ้าคันนี้
ขายขายครับ
บอกว่าขาย สนใจยังไงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
พร้อมเทรลเลอร์ล้านห้าครับ
พร้อมเทรลเลอร์ล้านห้านะครับ สนใจก็ติดต่อเสี่ยนุ้ยได้นะ มาดู
ดูสภาพมันไม่มีปัญหาอะไรครับ
เอ่อตัวเดินนี่สิบใช่ไหมสิบ เอช ที โอ้กำลังเกี่ยวมันเลยนะเนี่ย
กำลังมันเลยครับเมื่อกี้เนี่ย หมดอันนี้เกือบ
เหนื่อยเนาะ เหนื่อยไหม
เกือบห้าสิบได้ดิว่าจะเอาอันนี้หมดเมื่อคืน
ผมนี่เหนื่อยนะ เหนื่อย
<laughs>
แต่ว่าใจมันรักกันเนาะ
ทำไปครับ
<laughs> เออ เหนื่อย เอาก็ยังไงก็ฝากฝาก พี่น้องชาวรถเกี่ยวครับให้กำลังใจกันด้วยครับ <laughs> หมดวิธีทางก็ไปอย่างนี้เรื่อยครับ
จนกว่าจะขึ้น ลึกเด้นี่
ลึกขนาดนี้เลย
ดินมันอยู่ยังไงเนี่ยดินเนี่ยถ้าถ้าเกิด
คันนา
บทถ้ารถลิงพอก็อืม ครับ
ถ้าหันไปฝั่งนู้นได้ก็สูงกว่า
เอา
อยากให้ถ้าให้แต่มันขึ้นแบบทรงแบบดีๆหน่อย
อืม
แต่เราจะเอา
เอาจบเท่านี้ครับ
ไม่ได้นะ
ฝากฝากเพื่อนๆด้วยครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็จะ อืม นี่ครับทีมงานก็ สู้ๆกันไปครับผมขอบคุณมากครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตาม ที่ช่องเพจช่อง Facebook
នេះជានេះទូចណា
YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยครับ นะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับผมขอบคุณมากครับ